เหตุใดแม่หมอพลอยลี่ถึงดูดวงเป็นแบบ Videocallเท่านั้น เพราะ แม่หมอพลอยลี่ไม่เก่งพอค่ะ ยอมรับตามตรงว่าพลอยลี่ไม่เก่งพอที่จะแค่ส่องรูปโปรไฟล์แล้วก็เปิดไพ่ปุ๊บแล้วทักโบ๊ะบะได้เลยอะ ด้วยความที่ว่าพลอยลี่ใช้ฌานแล้วต้องขออนุญาตพ่อครูขออนุญาตเทวดาประจำตัวของลูกดวงก่อน และพลอยลี่ต้องสวดบูชาครูแล้วให้ลูกดวงกล่าวพระนาม ชื่อนามสกุลเพื่อเปิดดวงของดวงจิตดวงนี้ที่ไม่ได้เกี่ยวเพียงแค่ภพนี้ภพเดียว ถามว่าศาสตร์โหราจารย์ ศาสตร์ที่เกี่ยวกับวันเกิดการเคลื่อนย้ายของดาวอะค่ะพลอยลี่ก็เรียน แต่พลอยลี่มาดูแล้วว่า สมมุติว่าชั่ววินาทีนี้อะค่ะ ในคนบนโลกเนี่ยมีคนเกิดต้องกี่แสนล้านล้านล้านคน มันเป็นการดูที่มวลรวมว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบนี้ แต่แต่ละคนมีเจ้ากรรมนายเวรต่างกัน มีวาระกรรมต่างกัน เพราะฉะนั้นพลอยลี่จะดูได้เมื่อพลอยลี่เปิด Videocall จูนขึ้นสัญญาณเดียวกัน ขอเชิญพ่อครูและคุยกับลูกดวงค่ะ อย่างเช่น ถ้าลูกดวงอยากจะขายที่ขายแบบใดลูกดวงไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่นึกถึงสิ่งนั้นสถานที่นั้นแล้วพลอยลี่จะวาดออกมาว่าใช่สถานที่นี้หรือเปล่า คือพลอยลี่ไม่ได้เก่งขนาดที่ว่าเห็นแค่รูปโปรไฟล์ เห็นเป็นรูปอวตารหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วสามารถดูได้เลยแบบเปิดไพ่มาแล้วแปลตามหน้าไพ่ขององค์พ่อองค์แม่ได้เลยค่ะพลอยลี่ยอมรับว่าพลอยลี่ไม่เก่งจริงๆ เพราะฉะนั้นพลอยลี่จะขอในการดูโง่เฮงดูหน้า ดูฌานดูภาพทั้งหมดค่ะ แต่ถามว่ามีพี่ลูกดวงที่ไม่สะดวกเปิดกล้องจริงๆพลอยลี่ก็ดูได้ เนื่องจากว่าจูนขึ้นเราตรงกัน แล้วก็ลูกดวงสามารถเห็นพลอยลี่และเห็นพ่อครูข้างหลังพลอยลี่ได้ค่ะ ในการเชิญเทวดาเชิญองค์ครูมารับคำทำนายค่ะ